ผู้โชคดีคนแรกวันนี้ 3,250 ลุกมา
กองเชียร์เยอะ
คุณฮะทำไมคุณมีแฟนคลับมาเยอะเหลือเกินนะฮะ
ผม ก็เพิ่งมาครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่มีแม่ยกทั้งหลายที่น่ารักนะครับผม
เพิ่งมานะฮะ อ๋อ โอ้โหเดี๋ยวนะเท่าที่ดูนี่รู้สึกจะคนละทีมกับคุณด้วยนะ
<laughs> เอาเหรอคะ
ลูกเมื่อกี้บอกว่ามาจากจังหวัดเชียงใหม่
ครับเป็นคน
อู้คำเมืองได้หรือเปล่าฮะ
อู้ได้ครับผม
ทำอาชีพอะหยังอยู่ครับ
อ๋อพอดีผมเพิ่งเรียนจบจาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมแล้วประเดี๋ยวนี้ออกมาช่วยป่อ
อ๋อ
ช่วยพ่อ
อ่า ครับผม
ช่วยพ่อแปลว่าช่วยพ่อ
อ๋อ
อาสอนจียอนช่วยพ่อ
ช่วยป่อก็คือช่วยงานคุณพ่อครับผม
ช่วยพ่อย่าการ
ก็คือ ช่วยป้อย
ช่วยพ่อ
ย่าการ
ช่วยพ่อยังกัน
แปลว่าช่วยพ่อทำงาน
แม่นครับ
อ๋อช่วยพ่อทำงาน
โอเค แล้ว เฮาย่าการอะหยังป้อเฮาย่าการอะหยัง
เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับผม
อ๋อ
อุ้ย
ครับผม
รวยนี่
รวยจียอนสงสัยอ้าวรวยจะมาทำไมรวยแล้วก็อยากรวยอีกใช่ไหม
รวยแล้ว
ใช่ครับผม
โอเคอยากจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปช่วยป้อยะกาแล้วป้อเฮาชื่ออะหยัง
ชื่อไผ่ครับ
ชื่อไผ่
ครับผม
ลูกตาเลย
ลูกตะไผ่ไงพ่อชื่อไผ่ไงนี่เป็นลูกของตะไผ่ตะไผ่ อ้าว มีของอะไรขนออกมาเลย